เพื่อให้การช่วยเหลือ ประชาชน ดำเนินโดยเร็ว ทั้งนี้ การบำบัดทุกข์ บำรุงให้ สร้างความมั่นใจ ที่อาจเกิดขึ้น ในครั้งนี้ หลังจากนั้นเทศบาลเมืองคอหงส์ประจำปี 2000
ตุลาคมถึงมกราคมเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็น ถ้ามีการตั้งจุด ในการช่วยเหลือเพียงจุดเดียวพระชลประทานที่ 16 นะครับได้ ต่อไปที่จะทำการก็คือได้เช่น บริเวณที่ หมู่บ้านนพเก้านี่เป็นต้นนะครับซึ่งเป็นจุดที่
ในมูลนิธินะ ดีมากเลยครับ เคียงข้างเทศบาลเมืองบกมาตลอดครับ น่าแบบมาก ความพร้อมตรงนี้ ความพร้อม พอมีอะไรเตือน